ใครห้อยแล้วนะจะปราบพวกดาวพวกเคราะห์ด้วยนะ เกี่ยวกับพวกเคราะห์พวกอะไรต่างๆใช่ไหมไว้สิและเป็นพระกิ่งเนี่ยใครที่ติดตัวเนี่ยมักจะได้ดีเนี่ยเหมือนไอ้ตัวเนี้ยไปห้อยพระกิ่ง สุขภาพจะดีขึ้น เรื่องมดลูกซ้ายจะหายป่วยเลยนะเรามดลูกซ้ายไม่ดี เวลาเป็นเลือดจะปวดท้องข้างซ้ายเห็นไหมปวดแทบจะเหมือนคนเอามีดมากรีดเอาไปห้อยดิลูกไป แล้วเป็นพระมีเสน่ห์เอามา เอาเท่าไหร่นะองค์หนึ่ง โมทนาบุญด้วยเด้อ
ท่านที่เพิ่งมาใหม่นะครับ
ติดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเอาครูหรือท้องถิ่น เอาแพทย์ได้ไปขอให้ได้เลยลูกไปติดเลยนะเอาไปไปของศิริราชเหรอเรื่องมังกุฎ เอาไปพระมังกุฎเพราะเธอมีทั้งศิริราชกับพระมังกุฎ ติดได้ทุนด้วยไป เอาไปขออธิษฐานดีๆลูก
พระใหญ่
พระใหญ่เหรอชื่ออะไรนะ
ชื่อณัฐพัฒน์กับเอ่อ
ณัฐพัฒน์ พิทยาดานามสกุลอะไร อิทยาพัฒนโชติสร้างพระใหญ่ หนึ่งพันบาทนะอาสาตัวเดิมนี่ชื่ออะไร เอาดีละจะวนกำลังลุ่งขายอะไรอ่ะ
ขายคอมพิวเตอร์
ได้เลยปังเลยอันนี้มันเกี่ยวพันนักราชพอดีนะแกมาศาลเจ้าเนี่ยพอแกจอดรถปุ๊บแกถึงขนลุกอ่ะ แล้วกลับไปจะมีพันล้านสามพันล้านห้าพันล้าน ถึงไอ้นี่เข้าทางตลาดหุ้นด้วยนะ แฟนแกแล้วแกสองคนมาเจอกันเพราะบุญเก่านะแชทกันไปแชทกันมานั่งกันไปนั่งกันมาก็มาได้กันเนี่ย อันนี้มันยังงงๆอยู่ชื่ออะไรนะ กอฟอย่าลืมจันแห้วนะ นะเตี่ยแม่สบายแล้วเราเป็นลูกหลานไอ้นี่ด้วยโซเถาด้วยแล้วหนูย้ายบ้านมาสามที่แล้วนะ ห้องนอนหนูอยู่ขวามือ
ใช่
นะเออ
อยากเรียกอยากเรียกอะไรอ่ะ
อย่าลืม
อยากจะเรียกอะไร
เอามาฝากสักเครื่องนะ นะกลับไปมาฝากจานสักเครื่องขอจานเนี่ย อันนั้นรับอะไรก็ไม่ได้เลย <laughs> ซ่อมหลายรอบแล้วสี่รอบแล้วกลับไปเนี่ยได้งานอาทิตย์หน้าเนี่ย มีงานอะไรไม่รู้ตัวหนึ่งนะ
ขอโน้ตบุ๊ก
ยี่สิบกว่าล้าน อย่าลืม
ขอเป็นโน้ตบุ๊ก
อนุโมทนาจารย์สักเครื่อง นะถ้าไม่หนักใจนะเอามาให้เดี๋ยวจะเอาของดีให้
ขอโน้ตบุ๊ก
เอาให้ไปเสร็จปุ๊บสี่บริษัทที่หนูดูแลอยู่อะ ดูดพลังมาหมดเลย นะเพราะหนูโดนหมากัดตอนเด็กไปแล้วใช่ไหม อายุสิบสี่อ่ะสิบห้า
จำไม่ได้ครับ
น่าจะโดนหมากัดแล้วรถล้มไปหน่อยครับที่ว่ารถไปกระแทกเข่าซ้ายอ่ะ เออเออไปให้รวยนะ
ครับ
โอ้แฟนเก่าชอบต้องเจ็ดปีอยู่กันไม่ได้นะ ไอ้นี่คู่แท้มาแรง เจอสองชั่วโมงแซงแซงทุกโค้งอ่ะ ไปเชียร์อาจารย์แห้วด้วยนะว่าอาจารย์แห้วดูดวงแม่นเปล่านะไปคอมเมนต์อ่ะเนี่ย สัมภาษณ์หน่อยว่าอาจารย์ดู ชื่ออะไรครับ เออโมสร้างพระใหญ่ห้าร้อยบาทนะ แล้วก็ใครที่ได้ทองแปะหน้าผากเลยครับ จะได้ไม่
แปะหน้าผากเลยนะครับแผ่นทองท่านแปะหน้าผากตัวเองเลย มันจะมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับ
เก้า
ท่านที่เพิ่งมาใหม่ครับ
ศูนย์แปด
คุณยายแปะหน้าผากตัวเองนะครับแผ่นทองแล้วต่อแถวได้เลยครับ
สามแปด
แผ่นทองน่ะมันจะมีสามแผ่นแปะหน้าผากตัวเองหนึ่งแผ่นเลยครับแล้วก็แปะลิ้นแล้วก็แปะหน้าอก
ถามนิดหน่อย
แล้วก็เข้าแถวได้เลยครับตอนนี้อาจารย์จะปิดแล้วนะครับ
ถามนิดหน่อยก็ได้ อะไรครับที่วันนี้มาหาอาจารย์เรื่องอะไรเห็นเมื่อกี้ทักใหญ่เลย
วันนี้จะปิดรอบของวันนี้แล้วนะครับ
จะเป็นคนรวยมหาเศรษฐีตัวใหม่คนใหม่ใช่ไหมเรื่องอะไรครับเมื่อกี้เรื่องอะไร
เอา
เออไม่ก็มามามาหาท่านเฉยๆอะครับ
โอเคนะ โอเค
ม
เดินตามหมด
มามา
า
ของแล้วไม่มีอะไรละ
ลงหน้าหน้าทอง
หลังจากนี้ไปก็ดี
ใช่ลงหน้าทอง
อ่า
ตลอดนะ
แล้วอาจารย์บอกว่าจะได้อะไรโชคเลยเมื่อกี้ยี่สิบล้านเนี่ยนะ
นะ เอากลับไปรวยเด้อ
ก็ก็เดี๋ยวจะได้ยอดยี่สิบล้านนะครับ
เอาชื่ออะไรนะ
อืมแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
กันตพงพันธ์สร้าง
อ๋อตอน
เหมือนว่า
พระใหญ่หนึ่ง
นี้
จะได้จริง
ร้อยบาทอ่ะสาธุอนุโมทนาบุญด้วย
เอ่อทำงานบริษัทอยู่อะครับ
อืม
ใครที่ทำสองร้อยนะจะได้พักจริงไปด้วย
ทำเกี่ยวกับไอ้นี่เหรอเครื่อง
ใช่ใช่ใช่ขาย
เอา
อืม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 
ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ
เหมือนว่าท่านจะได้ยี่สิบล้านนี่ไม่น้อยนะ
สองร้อยบาทนะได้พักจริงนะ ได้พักจริง
ครับ
แล้วมหาอาจารย์ทุกคนจะจะเป็นผลสำเร็จเพราะว่าไปติดตามอยู่น้องมิ้นกับน้องมิ้งดู
อันนี้กลับไปรวยแล้วนะ ปังแล้วเที่ยวนี้อาจารย์ดูแล้ว สำเร็จ
ได้ครับ
จะเป็นผลสำเร็จแล้วที่
ไปเลยได้บ้านใหม่หรือยัง
โน้ตบุ๊กนี่ร้านอยู่ที่ไหน
เอาดี
อ๋อไม่อันนี้เป็นเป็นของ
บ้านนี้ชอบไหว้สมโอ
บริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับเป็นพนักงานบริษัท
พอผิดสี่แยกเลยโค้งไปหน่อยนึง นะ
อ๋ออืม
ใช่แต่
ใช่
อืมอืม
ส่วนตัวก็คุณพ่อก็มีธุรกิจอยู่แต่แต่มันไม่ได้ไปทำ
ไหมบ้านเอาไปสมบูรณ์ วันนี้สาโดนหลอกมาเที่ยวนะเอา
เอ๊ะขอถามอะไรหน่อยคือในใจคือเราเป็นรุ่นใหม่เนาะที่ชื่ออะไรนะ
ปักกิ่งกลับไป
ชื่อก๊กครับก๊ก
ฮะ
เอานี่กลับไปได้เงินร้อยล้าน
ก๊กก๊กสามก๊ก
อ่ากุ๊กแล้ว อ่าเป็นถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่
หนึ่งพัน เอาสองพัน
เจออาจารย์เมื่อไหร่ฮะลองลองลองอธิบายให้ฟังว่ามาเจออาจารย์แล้วเชื่อเรื่องพวกนี้ยังไง
เอาไปให้รวยนะ หนึ่งพันเอาอยู่
เออเหมือนเหมือนมีคนแนะนำมาแล้วก็จับพลัดจับผลูก็มาเลยคือมาถึงก็ก็มาเลย
เอาได้แล้วนะโอเค เอากลับไปรวยเด้อเอา
ไปดูช็อตตรงไหนอาจารย์พูดตรงไหนที่ที่โดนใจเรา
เอาขยับมาขยับมา
เหมือนไม่ได้ดูเลยก็คือมากันอยู่ๆก็มามาแบบงงๆก็คือมาเลยก็
เอา
เหมือนเหมือนอะไรโดนมาโดนใจมาอย่างนี้ป่ะ
มา ใช่ประมาณนั้นใช่
ประมาณนี้ป่ะเอออะ
เอา
มากับมากับมากับเพื่อนด้วยก็คือคุยกัน
ไอ้แมวแมวของตรงนั้นต้องดูแลให้ดีนะ
คุยกันแป๊บเดียวแล้วก็ตัดสินใจมาก็มาตรงนี้เลย
เฮ้ยมานะมามาก็มามามา <laughs> เออเออแต่ไม่ได้ตั้งใจมาดูเอาว่า
ใช่มาตรงนี้เลย นะ
ไม่ต้องทองไม่ต้องอะไร
ต้องได้ยี่สิบล้านไม่ไม่ตั้งใจ
ซอจะมาวันไหน
ก็จะมาตั้ง
แต่นี่อาจารย์พูดเองนะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่ตั้งใจมาลงนะ
ห้าสิบลังนะ
อืมอืมลง
จะได้แบบเป็นสิริมงคลในการทำงานต่อไปอะไรเงี้ยจะได้เจริญก้าวหน้าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมท่านทักขึ้นมาเลยใช่ไหมเราไม่ได้ถามว่าอยากรวยอยากไม่อยากอะไรยี่สิบล้านไม่ไม่มีไม่มีในหัวแต่ท่านทักมาเลย
ใช่ครับ
เชื่อไหมว่าต้องเป็น
ก็ก็น่าจะเชื่อนะ
ต้อง
ค่าเลยเนี่ย
เพราะสิ่งที่ทำอยู่ก็น่าจะได้ก็เลยได้
คุ้มค่า อาถ่ายรูปนั่งกันนะ
เออเออเออก็เป็นจริงทุกคนถ้าท่านพูดมาอย่างนี้นะก็อันนี้ YouTube ที่ทำมาเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นจริงทุกคนแล้วก็นักธุรกิจที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากจะโตกันเพราะอาจารย์พูดไปติดตามที่พี่ณัฐจิตดูนะครับว่าอ่าที่สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นจริงอ่ะคือคือดูตามตามตามที่มหาอาจารย์นะเนาะเราไม่ได้พูดเองเนาะแต่ตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณมากครับนี่เป็นเศรษฐีรุ่นใหม่
ครับขอบคุณครับ ครับสาธุครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
นะ
ได้สองตัว
เจ็ดแล้ว ได้เป็นแสนเหรอ
อะไรอ่ะได้ห้าร้อยพอดี
ซื้อเปล่า
ถูกหวย
ตกใจ
หวยฮานอย
ฮานอยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เราก็นึกว่าถูกหมดที่
พัทรพรประสาทนอกนะครับนะ
อ้าวแล้วโทรศัพท์
สร้างพระใหญ่ห้าร้อยบาทเอาสาธุโมทนาบุญด้วย
ถูกหวยลืมโทรศัพท์เลย
เออ
เลยทิ้งเลยเจ็ดเจ็ด
เอาเดี๋ยวถ่ายให้ป้า จะถ่าย
เฮ้ยคนถูกเจ็ดเจ็ดเป็นล้านเลยเนี่ย หวยฮานอยได้แรงจังเอาไปเลย
ผมจะบอกว่า
ฮะ
ไม่นั่งหมดเรี่ยวหมด
ไม่มีข้ออะไรแล้ว ป่วยเจ็บไม่มีแล้วนะเรื่องปวดหลังระวังหน่อย นะบ้านที่อยู่อาศัยดีสามแยกเลยสองแยกตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายหน่อยเดียวแล้วงานที่กำลังทำใหม่กำลังได้เลยแล้วกลับไปที่หมดนี่เลยนะสามล้านสองอ่ะ เสร็จสำเร็จโดนโกงไปจะล้านสาม กลับไปด้วยนะหน้าเหมือนแม่ตาเหมือนพ่อแล้วอุบัติเหตุขานี้ไปแล้ว นะ เอากลับไปหมดนี่เลยเด้อนี่ที่แอบให้หกหมื่นเอ้ยอะไรวะหกแสนหรือหกหมื่นนะกลับไปได้นะช่วยพ่อแม่เยอะเนี่ย แบกภาระเพียบเอากลับไป ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ อันนี้เปลี่ยนชื่อไปยัง ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะพอแล้วไม่ต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว กลับไปหมดเลย สามล้านสองเนี่ยสามล้านเจ็ดสามล้านเจ็ดไม่สามล้าน
เอาไปสิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เขาคำนวณ
อาจารย์บอกเลยดิ ลูกชาย
เขาตกใจเพราะว่าเขาคำนวณถูก แต่เขาไม่ได้ซื้อ
เอา
ซื้อไหม
นับมองดิ
เขาคำนวณถูกแต่เขาไม่ได้ซื้อ
จะดื้ออีกไหมอาจารย์
แล้วหมดแล้วนะไปเรียนนะลูก
คิดไปทำไมวะ คิดที่คำนวณถูก ผมว่าตกใจ
ไม่ถูกเหรอ
เขาไม่ได้ซื้อแต่เขาคำนวณถูก
โอ้
ขยันเรียนนะ
สาธุปฏิบัติ
แห้วให้ขยัน ไปรวยนะ
อาจารย์ดูให้หน่อยดูดูมาจากไกลมาจากเพชรไกล
อันนี้ไม่มีอะไรเช้ามาอย่าบ่นแค่นั้น อันนี้มันชอบบ่นมันบอกจะแดกใช่ไหมเรื่องมากก็ไม่ต้องแดกวุ่นวายก็ไม่ต้องแดกเอาเอา
หนึ่งสอง
เอากลับไปหมดหนี้หมดสินแล้วก็จะได้ที่ข้างๆบ้านนะซ้ายมือ ของที่บ้านนะเป็นเรา
ครับ
ไปรวยเด้อ
ได้ไหมครับ
สาเออสิบสามมีนาศาลเจ้านาคราชมีงานแก้ชง และวันที่สามสิงหาเป็นวันเกิดจันแห้วนะใครอยากมาเที่ยววันเกิดจันแห้วสามสิงหา นี่กลับไปรวยเด้อ ใครที่ได้ พระกิ่งวันนี้ถือว่าคุ้มค่านะราคาเนี้ยไม่ได้หรอก ค่าจัดสร้างก็ยังไม่ได้เลย หายนี่ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรนอนก็หลับ กลับไปดีนะลูกนะกลับไปจะได้งานใหม่แล้วร่ำรวย มะเร็งก็รอดแล้วนะไม่เป็นไร
หนีรักหนีหลง
มีคนขึ้นไปเยอะไหม ก่อน
เยอะอาจารย์เยอะ ต่อแถวให้หนูถ่ายรูปเนาะ
ถามอาจารย์ว่าจะมีลูกไหมเนี่ยถามอาจารย์นึกมาไกลอาจารย์มาด้วยกันไกลครับ
อ๋อ มีลูก
ครับอยากมีลูกจะมีไหมเนี่ย
ชื่อจริงชื่ออะไร
เขตรัฐค่ะ
นามสกุล แล้วผัวชื่ออะไร นามสกุล อ๋อแกต้องให้นอนวันอาทิตย์ พอวันอาทิตย์ก็ชวนผัวนอนเลยพวกเนี้ยไป ส่วนใหญ่คู่เนี้ยมันชอบนอนกันวันจันทร์ กับวันพุธเอาไป แล้วบ้านเขาว่ามันจะมีลูกยาก เพราะบ้านเธอมาเลยหัวโค้งไง ใช่ไหมล่ะอยู่ใกล้กันสี่หลังอะ เอาให้รวย กับข้าวไม่ต้องทำน้ำให้เขาอร่อยอะ
มาครับมาครับ
ขอบคุณเมืองคนเมืองเพชรเด้อ
ไม่ขออะไรอาจารย์เลยครับ
ให้รวยเด้ออันนี้กลับไปรวยแล้วอุตส่าห์ตามเขามาเที่ยวงงๆอยู่เนี่ยกลับไปจะถูกหวยเจ็ดงวดเจ็ดงวด แล้วก็นี่ก็จะหมดเลยนะเจ็ดแสนห้าน่ะไป ไปให้รวยนะนี่เขารักพี่รักน้อง
ครับ
ทองในคอก็จำนำให้ญาติไปแล้วสี่เส้น อ่ะ
ทำบุญสร้างบ้านใหญ่เลยอาจารย์ครับ มาจากราชบุรีครับวันนั้นโทรหาอาจารย์จันทร์บวงสรวงครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อวรพจน์คุดเครือครับ
ก็ไม่มีข้ออะไรแล้วเนี่ยกำลังจะทำงานใหม่อ่ะงานใหญ่อยู่นะสำเร็จเลยเพราะเราหน้าเหมือนแม่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนแม่และบ้านก็ตรงเทพพอดี เคาะไม่มีชื่อเปลี่ยนไปยัง ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะพอแล้วนะสามรอบพอแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปปรับแล้ว หลังจากนี้ไปก็ดีเลย แล้วแฟนอันนี้ชื่ออะไรคุณนาย นามสกุล ก็ไม่มีอะไรละการดูแลหมดเคราะห์แล้วไม่มีอะไรเออใครที่ยังจะเช่าพระจริงอีกไหมยกมือดิ ไม่ใช่อาจารย์จะปิดแล้วต้องไปเช่าเอาสามร้อย อ่ะใครจะเอาสองร้อยไปเอาเลยไปไปไปเนี่ยเอาเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะปิดแล้วเธอเนี่ยเนี่ยตรงนี้เอา
เอาเดินเลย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 
เอาไปเอาเลยเอาเลย พอพอแล้วใครมาก็สามร้อยแล้ว
ได้อีกองค์ไหมคะขอให้เพิ่มได้อีกองค์ไหม
ครับ
ได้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 
เดี๋ยวหนูโอนมา
เอาเอาเอา